สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เจ้าชายก็แต่งตัวที่ให้มันเข้ากับเรื่องราวที่เรากำลังจะนำเสนออยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้ครับทหารเกณฑ์ได้หลายคน โดนเก็บบัตรประจำตัว โดนเก็บบัตรไปโดยครูฝึก โดยหัวหน้าโดยเหล่าทัพ แต่ละคนที่สังกัดอยู่ วันนี้มันสื่อถึงอะไร หลายๆ ครั้ง หลายๆ คราหลายๆหน เรายังไม่ทันโลกโซเชียลแต่วันนี้โลกโซเชียลมันไปไกลแล้วครับ เกิดจากคำถามนี้ครับท่านผู้ชมครับ ทหารมีไว้ทำอะไร ทหารมีไว้เพื่ออะไร คนโลกสวยก็จะรักษาประเทศรักษาอธิปไตย ถ้าคนเอาความเป็นจริงมาพูดกันวันนี้นะครับ ทหารเกณฑ์มีไว้เป็นขี้ข้าคำว่าขี้ข้า ขี้ข้าประเทศชาติ ขี้ข้าเงินภาษีประชาชน ขี้ข้าเจ้านาย และที่สุดขี้ข้าเผด็จการ ทหารเกณฑ์วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ขี้ข้าเจ้านายนอกจากจะไปดูแลนาย ดูแลครอบครัวนาย ดูแลเมียนาย ขับรถให้นายตัดรถตัดหญ้าตัดอะไรต่างๆ ให้นายซักกางเกงในซักผ้าซักทุกอย่างให้นายแล้วนะครับ ยังมีทหารเกณฑ์บางส่วน ที่เขาสะท้อนให้ผมได้ยินได้ฟังนะครับ ไม่ต้องมาประจำการ มาลงชื่อเงินเดือนนายรับไป ตัวอยู่ต่างจังหวัด กลับไปทำงานอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมเป็นทหารเกณฑ์ แต่ถึงเวลามารายงานตัวแล้วกัน ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร เราช่วยกันตีแผ่ครับสองนะครับ สิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้ ก็คือเรื่องของบัตรประจำตัวทหารเกณฑ์ แต่ละหน่วยแต่ละกรมแต่ละกอง เก็บบัตรทหารเกณฑ์ครับ เอาไปทำอะไรครับ ที่ผ่านมาเราเห็นแต่ว่าทหารเกณฑ์ถึงเวลาจะเลือกตั้ง ต้องปล่อยเขากลับต่างจังหวัดกลับบ้านกลับภูมิลำเนา นอกจากทหารเกณฑ์บางคนเท่านั้นเอง ที่แจ้งลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อใช้สิทธิ์ล่วงหน้า แต่นี่เจ้าตัวทหารเกณฑ์ โดนเก็บบัตรครับท่านผู้ชมครับ ช่วยตรวจสอบด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ ช่วยตรวจสอบกองกำลังพวกนี้ด้วย เหล่าทัพเหล่าอะไรต่างๆนี่นะฮะว่าซื่อสัตย์สุจริต แต่ตรวจสอบไม่ได้ งบลับอื้อซ่าท่านผู้ชมครับ มันยังมีพวกที่หากินอยู่บนความทุกข์ทรมานของประชาชนครับ อย่าง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ วันนี้ มีรถนำขบวนมอเตอร์ไซค์ถือธง รัฐปัตตานีไม่ได้เกี่ยวกับสยาม ไม่ใช่เมืองขึ้นของสยาม เจ้าหน้าที่บ้านเมืองตำรวจทหาร นั่งทำตาปิบๆๆอยู่เป็นไงครับ เป็นไงครับอยู่มีความสุขไหมฮะ มีความสุขไหมล่ะครับ8 ปีทำอะไรฮะ8 ปีผ่านงบลับที่ลงไปชายแดนภาคใต้ไม่ใช่น้อยครับ เป็นขุมทรัพย์ ปีละหลายแสนล้านครับ เอาไปกินกันไปสวาปามกันไอตัวบงการตัวสั่งการมันนั่งอยู่ในเมืองหลวงเนี่ย นั่งกินอย่างมีความสุขบนความทุกข์ร้อนของประชาชนครับ คนพวกนี้นะครับ รอให้การตามทันแนวช้าไปหน่อย เราต้องตรวจสอบต้องตามมันให้ได้ครับคนพวกนี้นะฮะ เราจะตรวจสอบเราจะตามยังไงครับวันที่14พฤษภาคมที่จะถึงนี้เป็นวันเลือกตั้งเหลืออีกไม่กี่วันแล้วครับท่านผู้ชมครับ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วครับ เหลืออีกแค่ 13-14 วันเท่านั้นเองครับท่านผู้ชม เราช่วยกันมาแลนสไลด์พรรคเพื่อไทย อย่างอื่นเก็บไว้ก่อน เราจะมองถึงเรื่องปากท้องก่อน การทำมาหากินก่อนครับ ทำยังไงให้ตลาดในบ้านเมืองเราเนี่ยมันกลับมาคึกคักเงินมันจะได้หมุนไป วินมอเตอร์ไซค์ก็ได้งาน คนทำงานประจำก็มีแรงทำเพราะนายจ้างมีเงินมีกำไร นอกจากนั้นผู้ประกอบการเล็กๆน้อยๆตลาดนัดเอ่ย ตลาดในซอยเอ่ย รถพุ่มพวงมอเตอร์ไซค์ขายของเอ่ยขายข้าวแกงเอ่ยขายส้มตำขายต้มยำขายก๋วยเตี๋ยว เปิดร้านอาหารขายข้าวขาหมูขายข้าวมันไก่ ท่านผู้ชมครับ นอกจากนั้นบนห้างบนสรรพสินค้าต่างๆเราก็มีแรงที่จะส่งผลิตภัณฑ์เราไปขายเราก็มีแรงที่จะไปเช่าบูธเช่าอะไรขายได้ด้วยเช่นกันเพราะธุรกิจเรากำลังเดินไปด้วยเศรษฐกิจที่มันดีจากการบริหารของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แต่สิ่งที่ผมเห็นแล้วและไม่ต้องไปลองว่าพรรคใหม่ลองพรรคนี้สิเลือกพรรคนั้นลองดูครับเขาจะเป็นยังไงวันนี้อย่าเพิ่งลอง วันนี้อย่าเพิ่งลองครับ เลือกเพื่อไทยเขาทำงานทันที บทบาท30 บาทรักษาทุกโรควันนี้คนกำลังเป็นโรคเยอะนะครับ โรคสารพัดเลยนะฮะ PM 2.5 นะครับโรคภูมิแพ้นะครับโรคมะเร็งผิวหนังโรคมะเร็งลำไส้โรคมะเร็งในเลือด นอกจากนั้นครับท่านผู้ชมครับ เรื่องไวรัสโควิดไวรัสต่างๆที่มาเนี่ยเรายังไม่ได้รับการดูแลอย่างดี30 บาทรักษาทุกโรคมันตอบโจทย์ได้ วันนี้ใครจะบอกว่าเอาเราไปถึงระดับนู่นนะไม่จับมือคนนั้นคนนี้ไม่ต้องถามครับ ไม่ต้องถามวันนี้เราถามว่าเรามีกินมีใช้ยัง ถามว่าปากท้องเราดีหรือยังครับ เลือกพรรคที่เขาพร้อมทำงานทันทีครับ และเราจะร่วมกันตรวจสอบ พวกกองกำลังทหารพวกนี้ไอ้ชนกลุ่มน้อยพวกนี้ มันเอารัดเอาเปรียบเรามานานแล้วบัตรประชาชนของทหารเกณฑ์ไปไหนครับวันนี้พ่อแม่โทรมาบักลา ลูกเอ้ยลูกเรากลับบ้านเปล่ากลับบ้านไหม14 พฤษภาเนี่ยมาเลือกตั้งไหม ไม่ละครับแม่ไม่ละครับพ่อ ทำไมอ่ะ นายมาเก็บบัตรไปแล้ว บัตรทหารเกณฑ์ บัตรประจำตัวฮะไม่ได้เลือกแล้วนายเอาไปลงแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ช่วยกันตรวจสอบครับมิฉะนั้นวันนี้เราช่วยกันเป็นหูเป็นตาเราจะจัดการกับพวกเผด็จการพวกนี้ครับด้วยปลายปากกาของเราด้วยมือของเราครับอย่าคิดมากครับเพื่อไทยเท่านั้นฮะ เอาละขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมที่เข้ามาชมเจ้าชายวันนี้นะครับเราช่วยกันครับเลือกเพื่อไทยเท่านั้นเพื่อปากท้องของเราครับสวัสดีครับ